สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ในเวลานี้เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะว่าวันนี้นะไพ่ข้อความของบีนะคะ เขาจะส่งต่อข้อความจากเขาถึงคุณว่าอะไรบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะไปฟังนะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะคะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ข้อความไหนนะคะ ถ้าฟังแล้วนะคะ มันไม่ถูกใจนะ ก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดให้เสียเวลานะคะ แต่ถ้าหากว่าข้อความไหนฟังแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ก็เก็บไปเป็นพลังงานบวกๆให้กับตัวของคุณเองได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะบีอาจจะเปิดไพ่ข้อความเยอะสักหน่อยนึงเนาะ เพราะบีก็เป็นคนที่เปิดไพ่เยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลือกรับแต่ข้อความดีๆนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะในช่วงนี้นะคะ หรือวันนี้นะเป็นแบบไหนกันนะคะ10ถ้วย วันนี้มีความสุขนะเนี่ย ราชาถือเหรียญกลับหัวนะคะ แล้วก็ราชาถือไม้กลับหัว จริงๆแล้วนะวันนี้น่ะ อารมณ์ของคุณนะคะ บีมองว่าวันนี้อารมณ์ดีนะ แต่มันเหมือนกับว่าในวันนี้อะค่ะ ตัดสินใจอะไรไปอะไม่ค่อยรอบคอบนะคะ เหมือนอย่างที่เคยเป็นมา ก่อนหน้านี้นะ เวลาคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดแบบละเอียดรอบคอบมากๆเลยค่ะ จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ เทียบแล้วเทียบอีกนะคะ ดูรายละเอียดแล้วดูรายละเอียดอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะ บีมองว่า คุณซื้ออะไรสมมุตินะคะ ว่าคุณซื้ออะไรในวันนี้เนี่ย คุณไม่ได้เปรียบเทียบเหมือนอย่างที่คุณเคยทำ ถ้าเป็นเรื่องของการงานวันนี้ก็ไม่ได้รอบคอบนะคะ อย่างที่เคยเป็นนะ บีมองว่าในวันนี้อะค่ะ ในส่วนของการใช้จ่ายหรือว่าการใช้ชีวิตอะค่อนข้างที่จะรีบนะคะ ใจร้อน แต่ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้น่ะ ก็ ส่วนตัวเลยอะ บีมองว่าคุณน่ะมีอารมณ์แบบ เขาเรียกว่ามีความสุขอะ เพราะมันเป็นไพ่10ถ้วยนะ บีมองว่ามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในวันนี้น่ะ แล้วเป็นเรื่องราวทำให้คุณน่ะยิ้มได้นะคะ แต่แค่บางครั้งมันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณแบบตัดสินใจแบบใจร้อนในวันนี้เท่านั้นนะคะ แล้วมันอาจทำให้คุณนะตัดสินใจผิดพลาดได้บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เราไปดูซิว่าพลังงานฝั่งของเขานะคะเป็นแบบไหน แต่บีว่าช่วงนี้นะคุณรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นราชาขึ้นมาถึง2ใบเลยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้างานช่วงนี้งานเยอะถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ในการแก้ไขปัญหาของคุณนะ เพราะถ้าหากว่ารีบอะค่ะ ใจร้อนมากจนเกินไปแล้วยังดูไม่ถี่ถ้วนนะอาจจะต้องเกิดอาการผิดพลาดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง ดูให้แบบละเอียดจริงๆก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปเนาะ พอดูแล้วนะคะ บางคนก็คือเป็นเจ้าของกิจการ บางคนก็เป็นตำแหน่งที่เป็น หัวหน้าคนอื่นเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดีๆนะ เพราะว่าการตัดสินใจของคุณน่ะ มันคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าไพ่เป็นคิงนะ บีก็เลยมองว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะคะ แต่อาจจะมีความใจร้อนในการตัดสินใจมากไปสักนิดนึง ก็เตือนเอาไว้นะคะ เราไปดูพลังงานฝั่งของเขานะ 7เหรียญนะคะ 7ดาบ The Magician นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานฝั่งของเขานะ ก็ตัวของเขาเองนะคะ เป็นคนที่เวลาที่เขาทำอะไรอะเขาก็ตั้งใจจริงๆนะคะ แต่ก็เป็นคนขี้เบื่อง่าย ทำอะไรก็บางครั้งก็ครึ่งๆกลางๆ แต่ตอนที่ลงมือทำอะถ้าหากว่าเขาตั้งใจจริงๆนะ ทุกอย่างจะสำเร็จค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะคะ เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่ก็ขี้เบื่อ เพราะฉะนั้นเรานะ ถ้าหากว่าเขาทำอะไรก็คือแบบ ถ้าไม่เสร็จในคราวเดียวอะค่ะ ถ้าหากว่าแบบพ้นไปแล้วเนี้ย ยากมากเลยที่จะย้อนกลับมาทำอีกนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ แล้วเหมือนกับว่าในตอนนี้เขากำลังเตรียมนะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ในชีวิตของเขานะคะ เหมือนเขากำลังเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ สิ่งที่เขาสนใจ เพราะบีมองว่าในตอนนี้นะ สิ่งที่เขาทำไว้อะค่ะ มันเริ่มผลิดอกออกผลแล้วนะคะ ในบางสิ่งอย่างที่เขาได้ ลงแรงลงใจไปก่อนหน้านั้น แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ทิ้งสิ่งอันเนี้ยค่ะ เอาไว้แบบนี้นะ แล้วเหมือนกับว่าเขาก็ไปเลือกทำอะไรใหม่ๆ จนเขาเองอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ว่าสิ่งที่เขาเคยได้ทำไปก่อนหน้านั้นน่ะ มันกำลังจะให้ผลผลิตกับเขานะคะ ซึ่งตัวของเขาเองอะก็แบบเหมือนกับเอะใจอะค่ะ ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา มันก็คือเรื่องราวดีๆของเขานั่นแหละ แต่บีมองว่าในตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังเตรียมนะคะทำบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คนรอบตัวนั้นประหลาดใจนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรก็ตามนะ แต่บีมองว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของคุณนะคะ และเขานะที่ผ่านมานะคะ เป็นอย่างไรกันนะ หรือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ ห้าไม้นะคะ 8ไม้นะ 1ดาบนะคะ จะ High Priestess ว้าว 3ไม้นะ ต้องบอกว่าคุณทั้งสองคนน่ะ น่าจะเป็นรักทางไกลนะ เพราะจากที่บีเห็นนะคะ น่าจะอยู่ไกลกันนี่แหละ แล้วก็เป็นอะไรที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ก็ไปข้างหน้ากันได้เรื่อยๆนะคะ บีมองว่าคุณไม่ได้มี สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงในความสัมพันธ์น่ะ คือยังจับมือกันอยู่นะคะ ต่อให้ในตอนนี้จะยังไม่ได้มีสถานะ นะ เพราะว่าไพ่ The High Priest ขึ้นมาตรงนี้ ต่อให้ในตอนนี้ยังไม่มีสถานะ ต่อให้ในตอนนี้มันมีความคลุมเครือในความสัมพันธ์เนาะ ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะอะไรกันนะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าคุณและก็เขาอะนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะ ที่จะได้เลื่อนสถานะนะ เพราะว่าไพ่1ดาบอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยไพ่3ไม้ที่บ่งบอกว่าอนาคตของคุณทั้งสองคนมีแน่นอนนะคะ แล้วอะไรก็ตามนะคะ ที่คุยกันอะเราไม่เข้าใจก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยคุณทั้งสองคนก็คือพัฒนาความสัมพันธ์กันมาได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบหนักมากจนเกินไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณประคับประคองกันเป็นอย่างดีนะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ แต่นะคะ มันอาจจะติดตรงที่อาจจะยังไม่ให้สถานะกัน หรือนะคะ บางคนให้สถานะไปแล้ว แต่นะคะ อยู่ในช่วงที่แบบว่า ห่างไกลกันเนาะ เพราะจากที่บีเห็นนะ น่าจะเป็นคู่รักที่อยู่ทางไกลกันจริงๆนะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะ ต้องบอกว่าคุณทั้งสองคนน่ะ จับมือกันแน่นมากพอนะคะ พอดูแล้วเหมือนกับว่าเขาเองก็กำลังเตรียมวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆ ส่วนฝั่งของคุณนะคะ ก็มีพลังงานของ10ถ้วย ซึ่งบ่งบอกถึงการเติมเต็มความสุขที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วตรงเนี้ยไพ่ที่ขึ้นมานะคะนะ ที่เป็นสถานการณ์ของคุณมันก็บ่งบอกชัดเจนว่าทุกอย่างนะคะ มันจะชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ต่อให้ในตอนนี้คุณจะคุยกันน้อยหรือว่ายังไงก็ตามนะคะ แต่สถานการณ์ของคุณบีมองว่า พลังงานในวันนี้ดีมากนะคะ เพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักๆมาให้บีเห็นเลย มีแต่แค่บางครั้งก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะ แต่ก็เป็นอะไรที่ก็สามารถที่จะ คุยกันได้ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวบีจะเปิดไพ่ข้อความนะคะ บีอาจจะไม่ได้อ่านซ้ำไพ่ บีอาจจะไม่ได้อ่านซ้ำข้อความนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีอะไรเสริมนะคะ จากข้อความบีก็จะพูดเสริมให้นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาน่ะ ไม่มีราศีเลยนะทุกคน <laughs> ไม่มีราศีเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบีจะใช้ไพ่โซดิแอกนะคะ เปิดราศีให้ก็แล้วกันนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ รับไปแต่ข้อความดีๆนะคะ ข้อความไหนที่มันไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เขาบอกว่ามันเจ็บตรงนี้ ตรงที่หัวใจนะคะ อยากคุยกับคุณจังเลย ปีว่าช่วงนี้น่าจะห่างๆกันหน่อยเนาะ ถ้าเธอเหนื่อย เราจะคอยพัด ถ้าเธออยากพัก เราจะช่วยดูแล เป็นแฟนกันนะ สำหรับใครนะคะ อย่างที่บีพูดไปแล้วว่า บางคนน่ะ อาจจะยังไม่ได้มีสถานะ คุณก็จะได้มีสถานะเนาะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณก็คือเป็นแฟนกันนะ แต่ว่าใครอะค่ะที่เป็นแฟนกันไปแล้ว แล้วก็มีแบบ พูดเปรยๆเอาไว้ว่าอยากจะเป็นครอบครัวน่ะ บีบอกเลยนะว่ามีโอกาสนะคะ แต่บางทีมันก็เหมือนจะรู้สึกเฉยๆนะคะ เขาอยากถามว่าคุณน่ะคิดยังไงกับเขากันแน่นะคะ คุณมีใจให้กับเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ วิ่งตามเขาเหนื่อยไหมนะ ทำไมต้องโกรธกันนะคะ จงมีความกล้าทักไปคุยซะ เขาอาจจะรออยู่ เธอคือสิ่งที่ตามหา ฉันงานยุ่ง เหมือนจะสำคัญแต่ไม่ใช่ เป็นได้แค่ที่ปรึกษา ทำไมข้อความออกมาเศร้าจังคะ แต่พลังงานออกมาดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นนะรับไปแต่ข้อความที่มันดีต่อใจนะคะทุกคน ข้อความไหนมันไม่ดีก็ไม่ต้องรับนะ บางคนก็บอกว่าไม่กลับมาแล้วนะคะ เธอน่ารักจังเลย บางคนก็เหมือนพูดเหมือนคนน้อยใจเลยเนาะว่าเราสองคนเป็นได้เท่านี้นะคะ ทำไมพูดเหมือนคนน้อยใจจังเลยคะ นับจากนี้จะดูแลเธอให้ดี คนใกล้ตัวที่เธอไม่รู้ เนี่ยบีมองว่ามีความน้อยใจนะ คุยกันครั้งสุดท้ายน่ะ ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าคะ ทำไมข้อความดูแล้วเหมือนการตัดพ้อมากๆเลยนะ ทั้งที่สถานการณ์ที่จริงแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาไปได้เรื่อยๆอะ แต่ที่บีเห็นก็คือก็อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจกันบ้างนี่แหละนะ แต่ข้อความออกมาเนี่ยเหมือนตัดพ้อมากเลยนะ ฉันจะไม่เปลี่ยนใจจากเธอนะคะ ต้องการเรียนรู้กันไปก่อนค่อยตัดสินใจ เธอรู้อยู่แก่ใจ ฉันก็แค่ปากแข็ง นั่นไง บีก็ว่าแล้วทำไมข้อความที่ออกมาช่วงแรกๆทำไมเหมือนคนแบบน้อยอกน้อยใจ ที่แท้เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะ เขาก็แค่คนปากแข็งนะ ตัวเท่านี้ทำไมน่ารักจังเลย เขาบอกว่าเขาเองนะคะ หึงแล้วก็ห่วงคุณมากนะคะ เขาคอยส่งกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้นะ อะไรก็ไม่สุขใจนะคะ เท่าที่ได้กอดคุณนะคะ เขาอยากจะไปเที่ยวกับคุณนะ โสดหรือเปล่านะคะ มีใครในใจหรือยัง หันมามองกันได้ไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อารมณ์เหมือนตัดพ้อจริงๆนะในความสัมพันธ์นี้น่ะ อีกสักแถวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อีก7ใบนะ ฉันมีแค่เธอคนเดียว ฉันกลัว อยู่คนเดียวได้ไหวอยู่นะคะ ไหวอยู่ในที่นี้นะ บิวมองว่าไม่ไหวนะ ไหวอยู่นะคะ เธอจะมีแค่ฉันใช่ไหมนะคะ เก็บให้ลึกสุดใจ เรียกร้องหาคุณอยู่ตรงนี้ใบสุดท้ายนะคะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะโอเคนี่คือนะคะสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณทั้งหมดนะคะ สำหรับพลังงานในวันนี้นะเลือกรับไปแต่ข้อความที่คุณฟังแล้วโอเคเท่านั้นนะคะอันไหนมันไม่โอเคก็ปล่อยมันไปเนาะอย่างที่บีพูดเสมอว่ามันเป็นการ เปิดไพ่โดยรวมอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นพลังงานหลายๆคนรวมกันอยู่นะคะ ก็รับไว้แต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นก็พอนะเรามาดูซิว่านะคะ คำแนะนำนะคะไพ่สำหรับนี้ก็แล้วกันเนาะไม่ได้ใช้นานละ เขาอยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่เอาจริงๆเราหน้าพลังงานเริ่มต้นมาน่ะดีมากเลยนะแต่ข้อความตรงเนี้ยบีมองว่าเขาเหมือนตัดพ้อเหมือนน้อยใจอะค่ะอารมณ์เหมือนแบบงอนกันอยู่แล้วแบบยังไม่ได้ง้อกันหรือเปล่าคะ บีว่ามันเป็นแบบนี้เลยนะ ความรู้สึกอะ มาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเปลี่ยนมุมมองนะคะ อะไรก็ตามเนาะถ้าในตอนนี้นะคะคุณมองไปแล้วคุณมีความรู้สึกว่า มันหาทางออกไม่ได้คุณอาจจะเปลี่ยนมุมมองสักนิดนึงก็ได้ค่ะแล้วคุณอาจจะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะหรือการใช้ชีวิตประจำวันของคุณก็ตามนะคะ กับบางเรื่องนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับกับความจริงที่เป็นนะคะไม่ว่าอย่างไรก็ตามในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะความผิดพลาดถ้าเกิดขึ้นแล้วนะคะก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดนะคะ เจรจานะคะไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะถ้าในตอนนี้ สถานการณ์มันตึงๆนะบีมองว่ามันเป็นแบบนั้นเพราะว่าข้อความออกมานี่คือน้อยใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพูดคุยมีการเจรจากันนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆอะนะก็จำเป็นต้องตัดใจจากสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วจริงๆนะก็ตัดใจได้เลยนะคะ รับผิดชอบนะคะก็เหมือนกับว่าช่วงนี้น่ะต่างฝ่ายต่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบของตัวเองนะคะคุณก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานนะคะของคุณเขาเองก็เหมือนกันค่ะเพราะจากพลังงานที่เห็นตรงนี้น่ะ บีก็มองว่าคุณน่ะอยู่ไกลกันถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันก็คืออาจจะอยู่ใกล้กันนะคะแล้วก็อาจจะทำงานที่เดียวกันด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่มันก็เหมือนกับแบบบางทีอะค่ะอาจจะไม่ได้สนทนากันเพราะว่าช่วงนี้อาจจะแบบงอนๆกันอยู่อ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้กันหรือว่าจะอยู่ไกลกันก็ตามอะค่ะ คุณทั้งสองคนนะต้องเจรจากัน นะคะต้องเจรจากันด้วยสันติวิธีนะคะอย่าใจร้อนเข้าหากันนะคะลดทิฐินะเนี่ยเพราะบีมองว่าในนี้ต้องมีคนที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองอะ แล้วก็แบบไม่ค่อยฟังอีกคนนึงสักเท่าไหร่อะนะคะไม่ว่าพลังงานนั้นจะเป็นคุณหรือว่าเขาก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่าก็ต้องปรับเพื่อที่จะให้เข้าหากันได้ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเขานะ แรงบันดาลใจนะคะก็ถ้าหากว่ายังคิดอะไรไม่ออกนะคะยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาในชีวิตอย่างไรนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานการเงินนะคะไพ่ก็บอกว่า บางครั้งนะคุณอาจจะหยุดพักก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็หากิจกรรมอะไรทำนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์นะคะเปลี่ยนบรรยากาศนะไม่ว่าจะเป็นการออกทานของอร่อยอร่อยนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะคะออกไปชมธรรมชาติหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะสิ่งที่คุณทำแล้วมันรู้สึกว่าเติมกำลังกายกำลังใจให้กับคุณได้นะคะอยากจะให้คุณทำก่อนนะเพราะเหมือนกับว่าบางทีอะถ้าหากว่าความคิดของเรามันตันถ้าเรายังคิดอะไรไม่ออกนะคะแล้วเรายิ่งฝืนคิดไปอะค่ะมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่จะทำให้เราอะเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองนะคะ กล้าที่จะไปนะคะ กล้าที่จะก้าวไปในเส้นทางที่คุณไม่เคยนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรก็ตามนะคะ พอบีมองว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้อยู่แล้วเพราะว่าพลังงานของคุณน่ะเป็นคิงขึ้นมาถึง2ใบเลยอะนะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณมองแล้วมันคือโอกาสที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเติบโตได้นะคะในอนาคตเส้นทางการงานของคุณน่ะคว้าเอาไว้นะคะแล้วก็ก้าวต่อไปได้เลยนะ เว้นระยะนะคะ ถ้าในตอนนี้นะคะความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนกับมีการงอนกันแล้วยังไม่ได้เคลียร์กันเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะก็เว้นระยะกันไปก่อนก็ได้นะคะแล้วพอเหมือนกับว่าเรื่องราวมันผ่านไปสักพักนึงอ่ะ ก็กลับมาเคลียร์กันนะคะเพราะบีมองว่าถ้าอารมณ์ร้อนคุยกันน่ะมันก็ไม่สามารถเคลียร์ได้แต่ถ้าหากว่าปล่อยผ่านไปแล้วนะคะอารมณ์อาจจะเย็นลงนะคะแล้วก็สามารถทำให้การพูดคุยอะค่ะสามารถที่จะเข้าใจกันได้นะ อุดรูรั่วนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่องว่างระหว่างคุณและก็เขา ถ้าคุณอยู่ไกลกันก็อาจจะมีช่องว่างในเรื่องของเวลานะคะ ที่เวลาไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เหมือนกับว่าต้องหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เป็นทางเลือกในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่เกิดช่องว่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ใช้วิธีอะไรก็ตามนะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณเหมือนกับว่าได้อยู่ใกล้ๆกันนะถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ไกลกันนะคะ แต่ก็ยังเหมือนกับว่ามีกันและกันนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะสามารถช่วยได้นะ เพราะบีมองว่ามันมีช่องว่างที่สำคัญอยู่นะ ที่คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นี่แหละนะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันก้าวไปข้างหน้าได้แบบราบรื่นมากขึ้นนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะจากที่พี่เห็นนะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ อุดหูนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องฟังค่ะนะ ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ ฟังแต่สิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า มันโอเค มันสบายใจแล้วมันมีประโยชน์ก็พอนะ หยุดโทษตัวเองนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอะค่ะที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าเรื่องของความรักนะ คุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณน่ะทำดีที่สุดแล้วนะคะ จงปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้ดำเนินไปในตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้นค่ะ เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะกลับมาดีขึ้นด้วยตัวของมันเองอ่ะนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆดำเนินไป เพราะจากพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้น่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะ คุณอาจจะมีการคุยกันน้อยนะคะ หรือว่าแบบงอนกันแล้วยังไม่ได้ง้อกันยังไม่ได้เคลียร์กันอะ บีมองว่า เดี๋ยวก็ได้เคลียร์กันค่ะ เพราะพลังงานอะเป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานเป็นแบบนั้นแล้วก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วมาดูซิว่า มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ โอเค ใช้ไพ่สำหรับนี้เปิดก็แล้วกันนะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือว่า ผู้ที่เกิดวันที่ 17 นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือเกิดวันที่ 2 วันที่ 4 วันที่ 18 นะคะ ราศีสิงห์นะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดวันที่ 5ธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำมีอะไรบ้าง มีน กรกฎ พิจิกนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 24 นะคะ ใบอีกใบหนึ่งนะ ราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 9 นะ โอเคค่ะ นี่ก็ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับแรนดอมของเราในวันนี้นะคะบีก็เป็นกำลังใจให้คุณนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเส้นทางในวันข้างหน้านะคะ ยังไปด้วยกันอีกไกลนะคะพอบีมองว่า ทุกอย่างอะค่ะ คุณทั้งสองคนน่ะจับมือกันแน่นมากพอ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งมันก็อาจจะมีกระทบกระทั่งใจกันบ้าง มันก็เป็นปกติในเรื่องของความรักอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะ ปรับความเข้าใจกันได้จริงๆ ทุกอย่างมันจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ยังมีอนาคตระยะไกลๆนะคะ ด้วยกันแน่นอนนะสามไม้ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ10ถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะ บอกได้เลยว่า คุณจะเป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลกันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ หรือว่าอยู่ใกล้กันแต่ว่าในตอนนี้เพียงแค่ งอนกันเราไม่ได้คุยกันบีมองว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ